ทวีคนเดิมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าเอาอาลูกหลาน เสี่ยงกระเดาสู่ขู่ทวนครับ ผม ทวีคนเดิมมื้อนี้ นำพาพี่น้อง มาพบ กับสูตรเด็ดของแท้ มาแล้วพี่น้องที่พี่น้องรอคอย นะครับที่พี่น้องโทรถามมาหลาย นะครับเมื่อวานนี่ก็สิบกว่าสายเมื่อก่อนนี่ก็ บ่หน่อยสายพี่น้องนะครับ ถามเรื่องสูตรเด็ดจะลงตอนไหน นะครับแอดกะมีเวลาก็ได้ลงให้ พอมีเวลากะ บ่ท่านได้ลงให้ ที่บ่มีเวลาก็เพราะลงของอาจารย์ท่านอื่น นะครับ เพราะว่าลาวพัฒนา มือเว้นมือ นะครับแล้วรัฐบาลไทย ก็แตกในงวดที่ผ่านมาเนี่ยสิบสองสำนัก กับหัวตะลงได้สองคน สองท่านสองอาจารย์ สองอาจารย์แต่บ่ท่านแต่บ่แม่นอาจารย์ที่ถือสิบสองสำนักสำหรับสิบสองที่ถูกสำนักยังบ่ท่านลงจากอาจารย์นะครับ อ่ะแอดก็จะทยอยลง หลังจากลงของ ทวีคนเดิมหรือว่าสูตรเด็ดของแอดแล้วหรือว่าของตาวีแล้ว อาจจะได้ลงของปูผู้เวียง แม่บัวคำทั้งเก่งเรื่องจานสารคาม พ่อท่องดีทางอำเภอชุมแพ นะครับสำนักแตกมาร่วนได้พี่น้องนะครับแตกมาทุกงวดทุกงวดนะครับบ่แม่นว่าหัวจะแตก นะครับมีแต่อาจารย์เก่งๆทั้งนั้น นะครับ เอาฝากพี่น้องติดตามเบิ่งพี่น้องติดตามชมนำกัน นะครับ ไอ้ดุลพินิจแล้วก็พิจารณา เบิ่งแล้วก็ ถ้ามักก็ค่อย อ่าหาจับหาจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกัน ทุกสิ่ง ทุกอย่าง เป็นเพียงสูตรคำนวณ และเป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คลิปนี้เป็นเลขบน ของตาวีสูตรเด็ดของแท้ สูตรไม่ต้องรอของแท้ต้องเจอเราทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมเพียงเท่านั้น นะครับลงแล้ว แล้วเลย คลิปเดียวแล้วเลย ไม่มีเปลี่ยนตัวเลขนะครับไม่มีคุ้ยเขไม่มีไปดูเลขคนอื่น ไม่มีไปนั่งดูเลขคนนู้นคนนี้ดังมาช่องไหนดังมาดังมาไม่มีจะเอามาลงเหมือนกับ อ่า อ่า ยังไงล่ะพี่น้องนะครับเหมือนกับที่ว่าเราไม่มั่นใจในตัวเรา นะครับคือช่องเฮ้าหรือว่าอาจารย์ทางทีมงานช่องเฮ้า เพิ่นที่ลงเลข เม็ดเดียวหรือว่าชุดเดียวนะครับถ้ามีคลิปที่สองก็คือย่อตัวเลขลงให้มันหน่อย ให้มันหน่อยลงนะครับก็คือโค้งสุดท้าย ของแอดก็เหมือนกันพี่น้องนะครับสำหรับสูตรเด็ดของแท้งวดนี้ นะครับฟันเลขข้างบนมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อจับคู่ให้สอง ตัวสำหรับเลขเด่น เลขเด่นสูตรบนนี่แอดจับสองตัว นะครับจับสองตัวแล้วก็ลงชุดเต็มสูตรบน ให้พี่ให้น้องของแท้ นะครับก็จะมี อ่า สามกับสองพี่น้องตัวรองก็คือศูนย์นะครับระหว่างไอ้สามกับไอ้สองนี่เป็นพระเอกทั้งสองตัวอยู่เดี๋ยวนี้ทั้งสองขั้นทั้งสองไอ้ ไอ้สามก็เป็นพระเอก ไอ้สองก็เป็นพระเอกนะครับชุดบน นะครับงวดนี้ได้พี่น้องเด้อสามไอ้สามและไอ้สองเนี่ย เป็นพระเอกเบิดทั้งสอง ตัวพี่น้องนะครับรอเบิ่งคลิป ที่สามบ่เกินมืออื่นมือเฮ้อ แอดจะรีบลงให้ นะครับระหว่างไอ้สามกับไอ้สองในเลขบนเนี่ย ไอ้ใดสิเป็นพระเอกกันแท้ ไอ้ใดสิเป็นพระรอง ฝากพี่น้องติดตามเบิ่ง นะครับงวดที่ผ่านมาแอดฟันที่สอง นะครับเด่นนะครับแอดจะจับแบบนั้นสองเม็ดเดียวนะครับแล้วก็สี่ข้างล่างสองข้างบนพี่น้องก็จับสองแปด นะครับงวดนี้ก็จะจับให้แต่ เอามาลงเป็นชุดเต็มชุดใหญ่ให้พี่น้องได้เรียก ซื้อเรียกเบิ่งสำหรับผู้มักหลักสามมักไอ้สามก็จับสาม สำหรับผู้มักไอ้สองก็จับสอง แต่ตัวเลขตัวเด่น ตัวที่แอดจะฟันให้บนเม็ดเดียวในงวดหนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ แอดมีแล้วในใจแล้ว นะครับแต่แอดขอลงคลิป ให้เป็นชุดเต็มเพราะว่าแอดอยากได้คลิปเพราะว่ามันบ่มีคลิปพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันชุดเต็ม ชุดเต็มบ่พลาดเลยพี่น้องถ้าพี่น้อง บ่อยากผิดหวังก็คือซื้อชุดเต็มแล้วก็แล้วเลยนอนยิ้มขากล้วยห่างแกะขี้ดังรอกินขนมปังเลยพี่น้องนะครับชุดเต็มคือชุดบน ครับมีอยู่ประมาณสิบ เอ็ดตัวหรือสิบตัวพี่น้องประมาณนี้ถ้าตัดแล้วแอดก็จะตัดให้เหลือสองตัวเน้นๆคือ คลิปที่สามฟันเม็ดเดียวระหว่างไอสามกับไอสองไอไดซิมาฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับ นี่ก็คือหลักฐานเก่าพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมานะครับให้ นะครับก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องที่จับเม็ดเดียวนะครับฟันเม็ดเดียวก็คืองวดที่ผ่านมาฟันสองก็คือสองสี่สองห้า สองแปดพี่น้องนะครับออกที่สองแปดตรงๆพี่น้องนะครับงวดนี้แอดก็จะฟันไอสามกับไอสอง นะครับระหว่างไอสองกับไอสามไอใดจะเป็นพระเอกกันแท้ ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งฝากพี่น้องติดตามชม มีพระรองพระเอกนะครับมีตัวเด่นมีตัวรองนะครับในคลิปนี้พี่น้องนะครับคลิปที่สามจะเป็นพระเอกให้พี่น้องได้ชมกันเม็ดเดียวนะครับไปเบิ่งตัวเลขกันมาพี่น้อง ครับ นี่ก็คือหลักฐานเก้างวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเด้อ ครับสูตรเด็ดของแท้ของทวีคนเดิมหรือว่าของตาวีพี่น้อง นะครับนี่คืองวดที่ผ่านมาฟันธง ฟันธงนะครับไอ้ที่สองพี่น้อง ออกที่สองแปดเลยพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้คือหลักฐานเก่า มาบอกทุกพี่น้องฟัง นะครับ นี่ก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่วนเลขข้างบนนี่ นะครับเป็นเลข ติดนะครับเลขมาเลขเด่น เด่นทั้งบนทั้งล่างเลขหาตัวนี่พี่น้องเด่นเบิดตัวโตได้พี่น้อง รอเบิ่งว่าแอดจับตัวใดนะครับ สุดเด็ดทวีคนเดิมของแท้ไม่ต้องรอ นะครับนี่คือของแท้พี่น้องทางช่องเฮา ลงแล้วลงเลยแล้วก็บ่มีไขว้เขวแล้วก็บ่มีเปลี่ยนตัวเลขนะครับออกแล้วก็คือออกไม่ถูกก็คือไม่ถูกไปเลยนี่คือของแท้พี่น้องไม่ต้องไปรอโค้งหน้าโค้งหลัง แล้วก็ไม่ต้องไปรอวันนู้นวันนี้นะครับไม่ต้องไปรอเบิ่งเลขผู้อื่นนะครับลงแล้วลงเลยนะครับจนมือเลขออกพี่น้องนะครับของแท้นะครับคลิปนี้เป็นเลขบน นะครับ อาคลิปนี้เป็นเลขบนอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ นะครับเป็นเลขบน บนก็คือชุดเต็ม ชุดเต็มบนพี่น้องหลังจากแตกที่สองแปดมานะครับหกงวดซ้อน ไล่แล้วๆคือหกงวดติดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เป็นงวดที่เจ็ด นะครับของตาวีสูตรเด็ดของแท้ของแท้ต้องที่ช่องเราอย่างเดียวพี่น้องนะครับ บ่โมเม่ล่ะพี่น้องนะครับ บ่มี ไปหาเอาเลขผู้อื่นว่านั่งฝันว่าเป็นเลขเจ้าของหรอกพี่น้องนะครับ ทางช่องเราหรือว่าสำนักอาจารย์ในช่องเรานี่ เพิ่นให้นะครับมีแต่ตัวเน้นๆมีแต่อาจารย์จริงๆทั้งนั้น นะครับช่องน้อยก็จริงแต่เปอร์เซ็นต์ ถูกเปอร์เซ็นต์เฮงเปอร์เซ็นต์ปัง นะครับมีหลายพี่น้องนะครับฟันธง เลขบนนะครับ เฉพาะเลขบนพี่น้องฟันธงสามกับสองนะครับสองตัวนี้มาแท้แน่นอนพี่น้องอาจจะมาตัวหนึ่งหรือจะมาสองตัวนะครับนี่คือตัว วิ่งบนนะครับนะครับวิ่งบนตัวร่องก็คือศูนย์พี่น้องนะครับศูนย์เป็นตัวร่องไว้ต่างหาก ตัวเน้นๆก็คือสองกับสามนะครับ ไอ้สามกับเป็นพระเอกไอ้สองกับเป็นพระเอกตัวไหนจะเป็นพระเอกพี่น้องรอเบิงรอชมน้องกันสำหรับจับคู่ เอาก็คือสามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามหก สองศูนย์ สองสี่ สองห้า และสองหก สองเจ็ด สามเก้า นำพี่น้องนะครับ ถ้ามือ อื่นมือเฮ่อนะครับหรือว่าคลิปที่สาม นะครับคลิป อ่าแอดจะลงคลิปข้างบนกับคลิปข้างล่างชุดเต็มด้วยพี่น้องเด้อสองคลิป นะครับลงคลิปนี้เป็นคลิปบนชุดเต็มอีกคลิปรุ่นก็จะเป็นคลิป เต็มชุดล่างนะครับอ่าคลิปที่สามนั่นก็เป็นคลิป อ่าสรุปหวยโค้งสุดท้ายก็คือถ้าหาเอาสอง ตัวเด่นบนเม็ดเดียวก็คืองวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมากับฟันที่สองถ้าหาเอาสามก็จะเอาเลขหลักสามตัวนี้ถ้าหาเอาสองก็เอาสองตัวนี้นะครับก็จะจับคู่ให้เราไปวงกลมให้หน่อยลง นะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับทำเวลามายาวแล้ว นะครับเนาะมักกะจัดขัดกระพานพี่น้องขันบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับเขามาหกงวดซ้อน นะครับนี้คือชุดเต็มข้างบนเด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งชุด อ่าเน้นๆนะครับที่คลิปที่สามฟันหนึ่งตัวบนฟันหนึ่งตัวล่างนะครับ เบิ่งตัวเลขกันแล้วนะครับพี่น้องมักในชุดเต็มของบน พี่น้องเรียกเอาในนี่ก็ได้ถ้าพี่น้องบ่ชอบ กดชุดโตเรียกเอา นะครับถ้าพี่น้อง อยากถาเบิ่ง ชุดบนฟันเม็ดเดียว นะครับเน้นเม็ดเดียวตัวยืนเม็ดเดียวนั้น ในสูตรของทวีคนเดิมของแท้ รอเบิ่ง อีกคลิปที่สาม บ่นานเกินรอพี่น้องนะครับบ่เกินสองมือ อาจจะทยอยรีบลง ครับ มีประมาณนี้พี่น้องนะครับ อ่ะนะครับหวังว่าพี่น้องคงชอบ มักชอบ รีบหาจับหาจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกัน เพราะช่องทางเฮา บ่สนับสนุนพี่น้องไปหาเล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมทวีคนเดิม ลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพี่น้องนำเสนอ ในทางช่อง YouTube สำหรับตัวเลขนะครับมอบความสุขกับพี่น้องแฟนๆทั่วโลกทั่วประเทศขอบคุณพี่น้องแฟนๆ เอฟ ซี ทางเมืองนอกเมืองหน้า นะครับทางเกาหลีใต้ทางญี่ปุ่นทางฮ่องกง ทางนอร์เวย์ทางสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับฝากไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทางฮ่องกงนำเด้อนะครับ นะครับเงียบไปเนาะ นะครับเนาะ อาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทางกรุงเทพนะครับปิดทองหลังพระคุณแม่ ที่ซอย คาน้ำคาไฟ นะครับ ขอบคุณหลายๆที่คอยขยุกขยานะขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งจังหวัดอุดรนะครับทางสารคามขอบพระคุณอีแม่ปันเขาใหญ่ทางโกสุมพี่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเพงสาวน้อยเพชรบ้านเพง นะครับหลวงปู่วัดกลางบ้านเพง นะครับขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี อ่า หรือว่า อ่า เอฟ ซี ท่านบ้านม่วงน้อยทางสะดืออีสาน และขอบคุณ เอฟ ซี แม่ค้าแม่ขายตลาดนัดบึงกุยสุขุทุกคนทุกท่านเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขายของให้ ได้ให้สุขให้มานให้เบิดเสมอเด้อแม่เด้อนะครับบ่ได้ไปหาโดดแล้วคิดฮอดสุขุทุกคนขอบคุณอีแม่ นะครับบ้านหนองกรุงน้อยแม่เต่านะครับกับอ่า อ่า เอฟ ซี หรือว่าอาจารย์ต้อยนะครับ อาจารย์ต้อยนะครับคนดวงเฮง นะครับเอาคลิปนี้ อำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้พอกันไหม ในคลิป สูตรเด็ดของทวีคนเดิมหรือว่า คลิป ข้างล่างด้วยพี่น้องเด้อชุดเต็มข้างล่างรอเบิ่งรอชมน้ำกันอยู่ดีไม่แห้งลำลำด้วยสุขคนพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปสวัสดีครับ